สวัสดีครับ จากร้านภะกาดะเทรดดิ้งนะครับวันนี้จะมา วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับรถเกี่ยวสามแถว SR สามห้า นะครับ มาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างนะครับ ครับด้านหน้านะครับ นี้จอยนะครับยกคอเกี่ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ กุญแจนะครับ แอร์นะครับหน้าปัดบอกรอบนะครับหนึ่งรอบก็เร่งให้ได้สีเขียวนะครับ เกจความร้อนนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยว รุ่นนี้สามารถยกตัวได้นะครับยกขึ้นนะครับยกขึ้นตัวขึ้นนะครับลงนะครับเดี๋ยวโยกซ้ายโยกขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับเกียร์เกียร์ก็มีสามระดับนะครับช้ากลางเร็วนะครับเกียร์ช้าสำหรับเข้าล้มนะครับเข้าล้มเข้า เข้าหนานะครับใส่เกียร์ช้าเกียร์ใหม่ๆแนะนำให้เกียร์ช้านะครับถ้าคล่องแล้วเราค่อยใส่เกียร์กลางนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นคันเร่งมือนะครับคันเร่งมือ ครับอันนี้จะเป็น จอยครับดันเดินหน้าถอยหลังนะครับ เราถอยหลังถอยเข้าปุ๊บก็มันจะมีปุ่มกดนะครับปุ่มกดด้านข้างนะครับ กดปุ่มหน่อยแล้วก็จะดันถอยหลังได้เนี่ยมันจะล็อกไว้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับคอรวงนะครับขึ้นลงนะครับ ปรับเพื่อให้รวงข้าวอยู่ประมาณอยู่หน้าตู้นะครับขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็เป็นคันโยกครับขึ้นขึ้นตู้นวดนะครับอันนี้ขึ้นตู้นวดนะครับนี่ขึ้นคอเกี่ยวนะครับขึ้นตู้นวดสามารถขึ้นตู้นวดเปล่าๆได้ ตู้นวดก็จะทำงานเราสามารถเอา พวก การเก็บข้าวคันนาหรือข้าวที่เราร่วงอะไรเงี้ยเราเก็บมาใส่ได้นะครับเป็นรถนวดไปในตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังครับจะเป็น เอ่อจอยกสกรูนะครับ จอยกสกรูนะครับขึ้นลงนะครับ นี่ก็เป็นปุ่ม auto นะครับยกสกรู auto นะครับยกขึ้นกดอีกทีก็จะกลับนะครับ stop นะครับหยุดเพื่อต้องการตำแหน่งแล้วก็หยุดไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นคันโยกปล่อยข้าวนะครับ คันโยกปล่อยข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกสับฟางนะครับ สับฟางฟางก็จะถูกสับนะครับ ตรงนี้ก็ไม่สับนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนตัวนู้นครับถ้าเราสามารถดึงมาทำให้ตัวหนีบฟางมันถ่างออกทำให้ฟางออกระบายเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับโยกมาทางนี้นะครับ มาดูนะครับเรามาดูด้านข้างกัน นะครับ <coughs> หลักๆนะครับนี่กรองอากาศอยู่ด้านนี้นะครับเปิดมาก็จะเจอกรองอากาศนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับตัวนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เอามาดูด้านข้างนะครับ เหมือนเดิมทุกคันนะครับเติมน้ำมันเติมที่ไหนเติมตัวเดินนะครับเติมตรงนี้นะครับจุดนะครับเติมที่นะครับเติมแค่ล้นน็อตนะครับจะมีน็อตตัวแต้มสีอยู่ด้านในนะครับเติมแค่ล้นน็อต ครับอันนี้ก็ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เติมเอ่อถังน้ำมัน ให้ครับเติมน้ำมัน ยู ที นะครับเติมเติมแค่ไหนมันจะมีเขาจะมีน็อตวัดนะครับเติมแค่ล้นน็อตนะครับอยู่ตรงนี้นะครับถังน้ำมันนะครับ อ่า ก็ ขอฝากไว้นะครับจากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือ สนใจรถเกี่ยวติดต่อสอบถาม รายละเอียดจากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับยินดีให้คำตอบนะครับ ขอบคุณครับ